ตามมาตรงปังเลยเร็วๆเตะต่อยเตะต่อยจับจับสวยมา
ยังไง โอ้
จับ
ย
โอ้ย
พี่ผมขอโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยปังปังปัง
โอ้ย
ตีตึงโอ้ยเอ้ยตามมาปังเออมาเบิ้ลเบิ้ล
ดูโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่เล่นเขาพี่เล่นเขา
มีสิไหม
คนนี้บอกหนักๆได้เลยครับพี่โอม
เฮ้ยมานี่ก่อน
เอ้ยลงไปลงไป
เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายไม่ถ่ายก็ไม่สนแล้วอะ
สองไปสองไปโอ้ย
ออกมาสิบเอ็ดสิบเอ็ด
โอ้ย
สิบหกสิบหกคือป๊อปแตกแล้วอ่ะ
พี่
โอ้ย
คุณพี่จับผมก่อนอ่า
ไปไม้จับให้เพื่อน
มาจ่ายเพื่อนไปมัด
เดี๋ยวพี่บีมสอนจับเป้า
มา เดี๋ยวพี่เตะให้ก่อน
หักออกกระโดดเตะเลย เฮ้ย
เข้ามาเข้ามา
อุ้ยบังกล้องหน่อยวะเฮ้ย
ไม่หรอกมีแค่จุดการเข้าแล้วไงตอนนี้
เขาเหลืออีกสองยกปันไปจับดิ
โอ้โห
อุ้ย
จับพี่เขา
อุ้ย อุ้ย
โอ
พี่ดันผ้มจะ
มาครับ
เราก็จับ
อย่าตีกัน อย่าตีกัน อย่าตีกัน
ตีกันตีกันตีกัน
อย่าออกข้างนอกดิครับอยู่บ้าน
พุ่งเข้ามาไปอย่าไปพุ่งเข้ามาใช่ไหม
โอ้ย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 
ร้อย
สวมหมวกกันน็อกสวมหมวกกันน็อก
ไอ้เท้าออกแผ่นเป็นเกย์
เย็บเย็บตรงครับโอมเย็บเย็บตรงครับ
พิวเลยไอ้เท้า
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟหนึ่งสองขึ้นลง
เนี่ยสองคนเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวรถถัง
ไอ้เท้าออก แผ่น
ulti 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 หลอด ulti เต็มแล้วกดเลย
พี่เลพี่เลพี่เลเขาดูพี่คนเนี้ยใครเท้าออกออกแผ่นน่ะเป็นหมัน
เย็บไปก่อนเย็บไปก่อน สวยครับสวย
กูคุ้มไหมเนี่ย
คุ้มคุ้มคุ้ม เออเอาอืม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 ประมาทประมาทเหรอประมาทนี่ไง
เออเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
นี่ไง หนึ่งหนึ่งสอง
กันหนึ่งหนึ่งสองไง
กดอยู่กดอยู่
มาก่อนมาก่อนอย่าไปสนใจคนอื่น
กดอยู่นี่นี่ผมเล่นอยู่นะ อันนี้จอยผม
โอ้โอ้
ไหนบอกสี่สิบร้อยสี่สิบ
สี่สี่ เขียนมา
ร้อยสี่สิบ
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์กดติกดติกดติ
ว้าว
โอ้กดติไอ้ก๊อฟกดติเลยโอ้ไม่โดนโอ้ไม่โดนว่ะพี่โทษโทษ
สี่ ก๊อฟก๊อฟ
เก็บหลอดไหมเก็บหลอดอันตีไหมเก็บหลอดอันตีไหม
ไอ้ก๊อฟถ้าปิดหน้าก็ต่อยท้องไงต่อยตรงนี้เขากลับอีกอะ
โอ้
แน่ใจว่าสี่สิบ
ปิดหน้าก็ต่อยท้อง ปิดท้องก็ต่อยหน้า
เอ้ยหนึ่งสองร้อยสองมา
หัวเราะ
ปิดหน้าก็ต่อยท้องอ่ะ นั่นโดนโดนโดนอย่างงี้อ่ะกูบอกใครเนี่ย
เอ้ยหนึ่งสอง
เออ
เออ
อังอังสี่มา
เอาเอาโอ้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 